หากคุณเกิดราศีเมษนะฮะนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบนะฮะ คือในวันที่ 29 มีนาคมปี 2568 เนี่ยนะฮะในเวลา 17.48 จะเกิดสุริยุปราคาบางส่วนในกลุ่มดาวราศีมีนเป็นจุดวินาศ นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะฮะแต่เป็นประตูจักรวาลที่จะเปิดขึ้นสู่จิตใต้สำนึกโดยเฉพาะกับคุณคือชาวราศีเมษผู้เกิดในธาตุไฟวันนี้ฟ้าจะดับลงในราศีมีนซึ่งเป็นภพวินาศนะฮะและเป็นเงาลับของชีวิตคุณ เพราะนั้น สุริยุปราคาในภพวินาศเนี่ยนะฮะมันจะมีพลังลึกลับกำลังจะตื่นขึ้น ตามคัมภีร์โบราณของมหาฤาษีพระลุคุมุนีนะฮะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเงาของสุริยะปกคลุมภพวินาศ มนุษย์จะเผชิญความจริงที่ตน หลบเลี่ยงและวิญญาณจะเริ่มชำระกรรมเก่า สุริยุปราคาในราศีมีนเนี่ยนะฮะสำหรับราศีเมษคือการเคลื่อนไปสู่ภพที่12เนี่ยภพวินาศเนี่ยลับหลังสัญชาตญาณความฝันและกรรมที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นผมให้ผลกระทบ3ด้านเด่นๆ1ด้านจิตใจเป็นเงาลึกในจิตใต้สำนึกมันจะตื่นขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบจะเงียบลงนะความฝันจะเข้มข้นขึ้นลางสังหรณ์จะแม่นยำขึ้นคุณจะรู้สึกว่ากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตโดยไม่รู้ว่าทำไมแต่ลึกในใจคุณรู้ว่ามันใช่ฤาษีวสิทธะกล่าวว่าภพวินาศคือจิตวิญญาณที่ยังไม่ถูกปลุกเมื่อคาดครอบงำจิตแท้จะปรากฏ ช่วงนี้ผมให้เคล็ดลับเลยเพื่อจะได้จิตแท้ปรากฏนะฮะ หยุดนิ่งสังเกตความคิดจดความฝันในช่วงนี้ให้ดีนะครับ2ด้านความสัมพันธ์ตัดสิ่งที่ไม่จริงออกจากชีวิต ความสัมพันธ์บางอย่างที่ดูเหมือนมั่นคงจะเริ่มเผยด้านที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ความสัมพันธ์กับใครบางคนนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักเพื่อนหรือเครือข่ายคนในครอบครัวบางคนอาจจะต้องเผชิญความลับการหลอกลวงมีคนมีความลับกับคุณมีคนหลอกลวงของหายหรือความจริงที่ซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักมิตรภาพหุ้นส่วนหรือเรื่องงานนะฤาษีพระลูกคู่กล่าวว่าข้าในภพวินาศคือบทเรียนรักที่เกิดเพื่อให้ปล่อยวาง เคล็ดลับอย่ายึดติดกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณนะครับจงให้ความเมตตาและเลือกเดินต่อด้วยปัญญา ด้านการเงินและสุขภาพนะจัดการภาระที่ซ่อนอยู่ คือระวังค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะคาดไม่ถึงหรือไม่ได้วางแผนไว้นะเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นค่ารักษาค่าหนี้สินหรือของที่ต้องซ่อมแซมแบบด่วนหรือซื้อของใหม่นะสุขภาพจิตต้องดูแลเป็นพิเศษนะในช่วงนี้คุณอาจจะซึมเศร้าได้นะฮะหรือนอนไม่หลับหรือฝันร้ายได้ นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลบอกให้คุณพักผ่อนนะฮะไม่ใช่เพื่อหนีแต่เพื่อฟังเสียงข้างในเคล็ดลับให้ปล่อยของเก่าปล่อยสิ่งเก่าบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้นะฮะทำสมาธิในที่เงียบน่าจะดีในช่วงนี้ คือราศีเมษเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนด้วยมัน คือมันเกิดร่วมกับคาดเนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินก้อนมีเรื่องให้เสียเงินบ่อยๆช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน นะฮะ อาจจะมีรายจ่ายเยอะได้นะฮะ คือดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินความสุขศิลปะความรักโคจรมาอยู่ร่วมกับคาดเนี่ยนะฮะบางคนเกิดรักลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือมีเรื่อง ยากที่จะเข้าใจในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ นะฮะนั่นหมายถึงภายใต้เงามืดนี้คุณจะมีของขวัญแห่งจักรวาลรอคุณอยู่ด้วยนะฮะคือสุกะในภพวินาศมันคือขุมทรัพย์ลับที่จะเปิดเฉพาะผู้กล้าลงลึกในตัวเองช่วงนี้มันเป็นช่วงเหมาะในการพิจารณาจิตใจจิตใต้สำนึก นะคุณจะพบกับความสุขกับการอยู่กับตัวเองหรือการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในศิลปะการเยียวยาหรือแม้แต่ธุรกิจนะ หรือจิตวิญญาณนะฮะคือในช่วงนี้ ฝึกฟังเสียงภายใน มันคาดในภพวินาศมันเป็นเงาลึกเงามืดหรือ อะไรแบบที่อยู่ลึกๆในจิตนะฮะแล้วก็ฝึกโยคะหรือเขียนบันทึก นะฮะ ใจหรือความคิดนะฮะเริ่มฝึกสมาธิอย่างจริงจังนะฮะคือราศีเมษเนี่ยมันจะมีดาวศุกร์เป็นมหาอุดไปจนถึง2มิถุนาก่อน2มิถุนาบางคนอาจจะได้เงินก้อนนะฮะหรือได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะฮะบางคนเอาเงินไปหมุนนะฮะ เพราะว่าพฤหัสก็เคลื่อนในเรือนการเงินเนี่ยมันอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะฮะแต่ว่ามันเกิดคาดเนี่ยมันอาจจะต้องระวังการเสียทรัพย์เสียเงินนะฮะหรือมีรายจ่ายเยอะอย่าให้ใครยืมเงินแล้วระวังถูกโกงถูกหักหลัง ใครที่มีคู่คู่คุณอาจจะมีความลับกับคุณบางคนเกิดรักลับๆหรือมีเรื่องยากจะเข้าใจหรือเรื่องทะเลาะกันอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ดาวพุธยังอยู่ในเรือนลาภะเขาเรียกสหัชชะลาภะ ยิ่งมีการคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างมากขึ้นเท่าใดนะจะเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้น บางคนได้เครือข่ายเพิ่มได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่ได้กัลยาณมิตรนะฮะ ใครเป็นตัวกลางตัวแทนก็น่าจะดีนะเพราะว่าดาวพุธมันอยู่ในจุดลาภนะฮะ วาจาจะนำเงินนำทรัพย์นำลาภนะฮะอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็ อาจจะคุณอาจจะได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนหรือมันจะมีคนเอางานที่คุณไม่อยากทำมาให้คุณทำมันเอางานของตัวเองมาให้คุณทำ มันจะแปลว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีเพื่อนเข้ามาปรึกษาเรื่องงานหรือคุณจะได้ไปปรึกษาใครบางคนเพราะเรื่องของงาน หรือคุณจะได้เอางานอะไรบางอย่างให้ใครทำช่วยหรือมีใครบางคนเอาบางอย่างให้คุณทำช่วยนะฮะ ดาวอังคารยังอยู่จะย้ายในวันที่1 เมษาเข้าราศีกรกฎนะฮะบางคนอาจจะได้ย้ายที่นอนย้ายที่อยู่ย้ายบ้านหรือซ่อมบ้านซ่อมรถ นะฮะหรือมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยบางคนทะเลาะกับญาติทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือมันแปลว่ารถจะพังนะฮะมีส่วนประกอบบางอย่างในบ้านพังเสียหายจะต้องซ่อมแซมปรับปรุงหรือมีการจัดอานามบริเวณที่อยู่อาศัยใหม่ เกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะเป็นช่วงที่ผมแนะนำนะให้สวดมนต์บทโอมนะโมนารายณะและโอมศรีมหาลักษมีนะมะก็ได้ใช้โอมนะมะนารายณะก็ได้นะฮะ อ่านแบบเนี้ยนะท่องแบบเนี้ย108จบ ปล่อยปลาทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลจิตเวชเลยล้างบ้านจัดของบริจาคเผากระดาษเขียนสิ่งที่อยากปล่อยวางคือช่วงนี้มันปล่อยวางได้ดี ค่าในภพวินาศเหมาะปล่อยวางสิ่งเก่าเช่นคุณอยากปล่อยวางตัวตนเก่าก็เขียนมันลงไปแล้วจุดไฟเผาในวันนั้นเลยนะ ราศีเมษเนี่ยนะครั้งนี้มันไม่ใช่เงาที่ทำลายอย่างเดียวแต่คือเงาที่จะส่องให้คุณเห็นทางของตัวเอง หากคุณรู้สึกว่าโลกเงียบลงให้เงานี้เป็นพลังที่จะพาคุณเดินไปสู่สิ่งใหม่ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนราศีเมษหรือคนที่คุณรู้จักได้รู้เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นของขวัญจากจักรวาลที่พวกเขารอคอย นะพิมพ์คำมงคลบวกๆนะฮะพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตใต้วิดีโอนี้แล้วขอให้มันสะท้อนกลับสู่ท่าน ทันที คือปีนี้ราศีเมษเนี่ยมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้รถได้งานมีโชคเรื่องงานได้งานใหญ่โครงการใหญ่วาสนาดังพญาเพราะว่า2ตุลาเนี่ย วันที่2ตุลานี่นะ ไปจนถึง23ธันวาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านแปลว่ารถแปลว่ายวดยานพาหนะแปลว่าหลักทรัพย์สินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์มันอาจจะมีความโชคดีได้สิ่งเหล่านี้มาก็ได้ แล้วดาวพฤหัสมันก็เล็งไปในภพกรรมะด้วยในช่วงนี้นะฮะมันก็หมายถึงว่าอาจจะได้โครงการใหญ่หรืองานก้าวหน้างานขยายตัวหรือมีข่าวดีเรื่องงานที่รอคอยอยู่หรือทำอะไรเกี่ยวกับงานสำเร็จงานขยายตัว งานใหญ่เข้าทางหนึ่งนะครับนี่คือพุทธสิกขีที่1นะครับเป็นเครื่องรางที่ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลนะครับคือก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะแล้ว แต่ปางแล้วแต่ ที่มาแล้วแต่ศาสนานิกายไหนเถรวาทมหายานก็ตามหรือพระสายกรรมฐานบางรูปคือความเข้าใจให้เข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกพุทธเจ้าพระองค์แรกเนี่ยจะช่วยเสริมปัญญาเสริมดาวประจำตัวเครื่องรางนี้ปลุกเสกในพิธีกรรมที่ดีและคำนวณพลังงานจากตำราคัมภีร์สุริยะสิทธานตะซึ่งเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์กว่า 5,000 ปีที่ผมศึกษามาทำให้เราได้เครื่องรางที่มีพลังงานสูงอาศัยการโคจรของดวงดาวนะฮะเราก็ดูตรงนั้นด้วยนะฮะในการหาฤกษ์คำนวณพลังจักรวาลนะฮะในคัมภีร์โบราณแล้วก็พิธีกรรมก็อิงจากคัมภีร์โบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์มาหลายพันปีนะครับทำให้เรามีความมงคลเป็นฤกษ์ลับพิธีกรรมลับนะฮะจะทำวิธีบูชานะฮะก็จะมีให้เฉพาะราศีเมษเลยว่าบูชาอย่างไรแล้วก็ แจ้งแอดมินด้วยว่าเกิดราศีอะไรเกิดราศีเมษก็แจ้งด้วยถ้าท่านใดสนใจนะเครื่องรางนี้เนี่ยจะไปเสริมพลังของอังคารทำให้เพิ่มความกล้าหาญพลังแห่งผู้นำและความสำเร็จนะไปเสริมพลังของดาวศุกร์ดึงดูดความมั่งคั่งเสริมเสน่ห์ในการเจรจานะฮะแล้วก็ไปเสริมพลังของราหูเปิดโชคลาภจากนวัตกรรมเทคโนโลยีและโอกาสใหม่ๆนะฮะผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะเนี่ยคนเนี้ยเขาไลน์มาบูชาพุทธสิกขีมาแล้วค่ะดีมากเลยค่ะเริ่มดีขึ้นเลยคนนี้เขาบอกบูชาพุทธสิกขีมาถูกหวย บ่อยมากนะฮะคนนี้เขาบอกบูชาพุทธสิกขีมามีโชค 700,000 บาทนะฮะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเขาส่งบัญชีให้ดู 700,000 เนี่ยเขาบอกว่าทำงานราชการไม่เคยค้าขายถ้าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนค่ะคนนี้เขา บอกว่าเขาเกือบถูกรางวัลที่1แต่เขาได้เลขท้าย2ตัวคนนี้เขาเอาไปเลี่ยมเขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูเขาไปเลี่ยมทองเขาก็ได้ค่าเลี่ยมคืนอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับการบูชานะเครื่องรางที่สร้างมาเพื่อปรับพลังงานของราศีเมษโดยตรงนะก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะก็ทักข้อความหน้าช่องนะครับ